ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ KAN Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจกูด้วย ไม่มีใครกดติดตามเลยไอ้สัส เฮ้เฮ้เฮ้อย่าเพิ่งก่อนจะไป intro ขอฝากกลุ่มไว้หน่อย Hotel Thailand TH เป็นกลุ่มของก้านเองอย่าลืมไปเข้ากันเยอะๆนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
E akabika pasika patita obe abc de ke baki ke ku do de ba si to ta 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 ra ta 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 ta.
นะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ KAN Channel เช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Hotel Hideaway นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ เวล ต่ำสุดเลยเวล1เลยแล้วกันเนาะว่าแบบเราจะทำยังไงนะครับผมนะในการที่จะทำให้ตัวเองหล่อเท่ขึ้นมาหน่อยนะ เนาะชุดอะไรเนี่ยก็แต่งตามสไตล์เลยก็ได้ก็มันก็มีให้แค่ไม่กี่ชุดอะนะนะแล้วก็แต่งไปให้มันดูหล่อๆนะมันก็มีแค่นี้อ่ะ อย่างแรกนะถ้าคุณเริ่มเล่นใหม่คุณก็ต้องทำ quest ใช่ไหมล่ะนะเก็บอีเวนต์ประจำวันนะครับผมมันก็อยู่ในนี้นี่แหละเนาะอย่างที่สองนะครับ ไปที่ห้องเก็บของของเฮอร์แมนอยู่ล็อบบี้นะครับห้องเก็บของของเฮอร์แมนถ้าคุณกดตรงนั้นมันก็ warp ไปให้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวนี้ผมกดออกมานะครับผมนะ นี่ครับผมห้องเก็บของของเฮอร์แมนอยู่นี่ ครับผม มันเป็นอีเวนต์นะครับผมนะ ก็ คุณก็ต้องทำไปให้มันครบนะครับผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ก็หมุน Teller of Fortune นะครับผมนะหมุน Teller of Fortune แต่ไอเรากดไปอ่ะเกมมันจะนำเลยนะครับผมนะเราไม่ต้องแบบอันนั้นก็ได้เนาะ คือแบบ เรากดตรงอีเวนต์ไปปุ๊บมันจะนำทางให้เราเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมนะ ก็ กดเปิดไปครับผมนะ ก็ ซื้อเสื้อผ้านะครับผมเห็นไหมเรากดไปปุ๊บมันนำทางเราเลยเนาะเราไม่ต้องอะไรยากเลยนะครับผมนะ ก็กดไปปุ๊บมันมีให้ซื้อใช่ไหมล่ะ เวล up เวล2อะต่อมา ซื้อสีนะครับผมเห็นไหมมันก็จะ warp ไปชายหาดนะ ก็ warp ไปครับผม เนาะก็อันนี้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ยากนะครับผมเกมเขาสอนดีมากนะครับผมนะเปลี่ยนเสื้อนะครับผม เปลี่ยนเสื้อนะครับผมลองเปลี่ยนเสื้อได้นะครับผมตรงนี้เป็นกางเกงนะครับลองเปลี่ยนได้ นะครับผมเปลี่ยนไปตามชอบเลย เปลี่ยนสี สีก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม สีอยู่ตรงนี้สำหรับผู้เล่นใหม่หน้าตา นะครับผมสามารถแต่งได้นี่คิ้วนี่ตานี่จมูกนี่ปากนะครับผมนี่หูนี่ใบหน้านะครับผมโครงหน้าต่างๆ นะครับอันนี้สีผิว นะครับผมสำหรับไอ้ตัวนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่นะอันนี้คือหัวนะครับทรงผม นะครับอันนี้เสื้อนะครับอันนี้กางเกงอันนี้ ไอ้รองเท้านะครับผมอันนี้อุปกรณ์แต่งเสริมต่างๆเช่นแว่นต้มหูกระเป๋านะครับผม นะครับต่อมาเปลี่ยนสีผิว เปลี่ยนสีผิวก็ การทำ quest ต่างๆนะคุณกดไปเลยก็ได้เนาะ มันจะมีให้เลยนะครับผมนะ นี่ครับผมการทำ quest ต่างๆคุณก็จะได้รับรางวัลต่างๆมาเพิ่มเรื่อยๆเนาะก็ผมจะไม่สอนอะไรลึกขนาดนั้นนะครับผมก็จะมาบอกให้คร่าวๆว่าปุ่มไหนมันคืออะไรนะครับผม เนาะก็ ปุ่มนี้นะสุดยอด Teller of Fortune คือมันเป็นอีเวนต์การหมุนของมันอันนี้นะบางครั้งอาจจะไม่มีท่านผู้ชมเข้ามาอันนี้นะครับรางวัลประจำวันนะครับผมสำหรับอีเวนต์ต่างๆเนาะอันนี้กล่องของขวัญนะครับผมเนาะจะมีอีเวนต์ต่างๆบอกในนี้นะครับผมนะก็ต่อมาไอ้พวกนี้ก็เป็นล็อบบี้นะครับชายหาดก็เป็นห้องต่างๆนะครับผมที่จะสามารถเข้าไปได้เนาะอันนี้ก็จะปลดล็อกไปตามเลเวลเนาะอันนี้ก็ห้องของฉันห้องของฉันคืออะไรห้องของฉันคือห้องที่คุณสามารถไปแต่งได้นะครับผมนะเดี๋ยวกดเข้าไปให้ดูแล้วกัน คลิปนี้อาจจะยาวๆหน่อยเนาะก็สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันนะนี่ครับถ้ากดตรงนี้ก็สามารถแต่งห้องได้สามารถเพิ่มอะไรเข้าไปได้หมด เนาะก็นี่ครับผมเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะถ้าต้องการห้องรูปแบบไหนก็สามารถแต่งไปตามใจได้เลยอันนี้คือปุ่มอะไรล็อกห้องนะครับผม ล็อกห้องนั่นเองเนาะล็อกห้องเปลี่ยนชื่อห้องนะครับผมเปลี่ยนชื่อห้องเขียนคำบรรยายห้องนะครับผมนะครับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ห้องนะครับผม นะก็ สำหรับอันนี้ก็ไอตรงนี้นะไอที่เขียนว่า LVL 2 คือ level 2นะครับผมเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะอันนี้ก็กดท่าทางต่างๆเนาะสำหรับใครที่กดไม่เป็นนะคลิปผมมีสอนให้เดี๋ยวผมเอาลิงก์แปะไว้นะครับผมนะอันนี้กดท่าต่างๆนะครับเศร้ายิ้มโกรธนะครับผมนะ เนาะอันนี้ก็เขียนโปรไฟล์ตัวเองนะครับผมกดไอ้ตรงปากกาตรงนี้แหละเขียนโปรไฟล์ตัวเองอันนี้แบนนะครับผมสมมุติไม่ชอบใครไม่ให้ใครมาพิมพ์ด้วยก็แบนคนนั้นได้เนาะต่อมาก็ไอ้นี่เป็น หนังสือนะครับผมที่คุณทำอีเวนต์สติกเกอร์อะไรผ่านนะทำสติกเกอร์ตัวไหนผ่านแล้ว อันนี้กล้องถ่ายรูปนะครับมันจะเอาปุ่มต่างๆออกเนาะก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะไอ้นี่ก็ โหวตนะครับผมนะโหวตเล่นแต่เอาจริงไม่มี quest ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปทำก็ได้เนาะ นะอันนี้ก็พิมพ์กับคนอื่นนะครับนี่ครับ พิมพ์กับคนอื่นก็จะเป็นปุ่มแชทตรงนี้นะครับผมนะก็อันนี้ส่งสติกเกอร์นะครับผมตรงมุมใกล้ปุ่มแชทนั่นแหละเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะก็อาจจะสอนคร่าวๆเนาะอาจจะไม่ละเอียดก็ขออภัยนะครับผมนะผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะสำหรับคนที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ